พอเริ่มเข้าฟิตเนสปุ๊บขวัญก็ไปกินคลีน กินคลีนในที่นี้ขวัญกินผิดผิดแบบผิดมาก น้ำหนักดีดขึ้นไปเกือบถึง50ทุกคน ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ออกกำลังกายยังไงวะน้ำหนักขึ้น ทำยังไงถึงผอมคะ พี่กินข้าววันละกี่มื้อคะ กินขนมหรือเปล่า ออกกำลังกายหนักแค่ไหนคะคำถามนี้นะคะ วันนี้ขวัญจะมาเล่าย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของขวัญเลยค่ะขวัญจะมีวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง เรื่องมันเศร้านะทุกคน ถ้าฟังพังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย ไปจ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันใน topic ที่ว่าทำยังไงถึงผอมคะ พี่กินขนมคลีนเยอะไหมคะ พี่ลดน้ำหนักยังไงคะ พี่ออกกำลังกายเยอะแค่ไหนคะทำอะไรยังไงมาบ้าง คือหลังจากที่ขวัญนะคะ เริ่มเก็บตัวเองว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากที่จะลดน้ำหนัก อยากหุ่นดี อยากถ่ายรูปสวยๆ มีองค์มีเอว มีโค้งมี curve กับเขาบ้าง ก็ วันนี้ค่ะเพิ่งจะได้มาบอกต่อทุกคนว่าฉันทำสำเร็จแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะขวัญขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองก่อนเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรทุกคน สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วอะนะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องให้กำลังใจตัวเองค่ะเราเข้าเรื่องแล้วนะ ขวัญขอเท้าความกลับไปแบบช่วงแรกๆก่อนเลยนะ ช่วงนั้นนะคือขวัญก็เป็นคนผอมอย่างที่ทุกคนเห็น แต่เวลาถ่ายรูปมันก็ต้องหามุม ฉันจะต้องแบบอะเขมวบ้างหนึ่งสองสามฮึบ ใครเป็นบ้างยกมือ อะไรประมาณเนี้ย คือขวัญก็จะแบบ เอ๊ะ แล้วทำไมเราต้องมาคอยทำแบบนี้วะ ทำไมเราไม่ผอมให้มันจริงไปเลยอะ เราก็ประจวบหัวหินปะ ประจวบคืออะไรพอดีกับช่วงนั้น รู้สึกว่าตัวเองอะว่าง ชีวิตฉันว่างมาก ฉันกลับมานั่งทบทวนตัวเองว่าฉันอยากหาอะไรกิจกรรมให้กับชีวิตดู ก็เลยโอเค เข้าฟิตเนสดีกว่า ซึ่งเอาจริงๆขวัญเป็นคนที่ไม่ชอบฟิตเนสเลย ไม่ชอบเข้าฟิตเนสอะเป็นโรคที่แบบ เบื่อการที่ต้องไปทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ไปอยู่ในกรอบอะไรประมาณนี้คือจะไม่ชอบ ฉันคิดว่าฉันผอมฉันจัดการตัวเองได้ ฟิตเนสไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรเงี้ย แต่พอถึงวันนึงนู่นค่ะ พอเราเริ่มเข้าใจกระบวนการของร่างกาย มากขึ้น ทุกวันนี้คือรักฟิตเนสมากๆ พอเรารู้จักการเข้าฟิตเนสปุ๊บ สุดท้ายแล้วขวัญก็เริ่มกลับมาดูแลเรื่องอาหารการกินมากขึ้นค่ะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายแต่กินไม่ดีสุดท้ายอ้วนแถมอ้วนกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จุด balance ของขวัญก็คือขวัญตั้ง challenge กับตัวเองเลยค่ะ ให้พลังใจกับตัวเอง ให้พลังบวกกับตัวเองว่าเฮ้ย ฉันอยากมีสุขภาพที่ดี นี่คือ mindset แรกของฉัน mindset ที่สองของฉันก็คือ ฉันอยากหุ่นดี ขวัญก็จะ stay แบบเดิมอย่างเงี้ย คู่กันไปเว้ย ฉันอยากสุขภาพดี ฉันอยากหุ่นดี แล้วก็มาจุดที่ตัวเองว่า โอเค เราต้องเริ่มที่ตัวเอง การเริ่มต้นของขวัญนะคะ ก็คือเราส่องกระจก เห็นตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากได้หุ่นแบบนี้อะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเอาตรงนี้ออกอะอยากลดตรงนี้อยากแบบเฮ้ยอยากสวยๆแบบเนี้ยแล้วก็จะหาแรงบันดาลใจทุกคน พยายามหาว่าเฮ้ยฉันอะ อยากเป็นเหมือนใครให้ดูว่าฉันอยากได้หุ่นแบบเนี้ย ฉันอยากได้ให้ตั้งไว้ หรือว่าลองเอาหุ่นตัวเองอะที่อ้วนๆหรือว่าหุ่นที่อยากได้ในอุดมคติมาตั้งหน้าจอไว้ แล้วมันจะมีแรงฮึดเวลาฉันจะหยิบอะไรกินอะ จริงทุกคนลอง ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้ว มีสาระบ้างยัง <laughs> อ่ะ มาต่อเสร็จปุ๊บใช่ไหมขวัญก็เริ่มต้นจากการกิน healthy ก่อน healthy กับ clean ต่างกันนะบอกก่อน healthy ก็คือการกินแบบเลือกของที่ดีเข้าสู่ร่างกายแต่ไม่ได้ที่จะลดไขมัน ส่วนการกิน clean คือการที่เราเริ่มกินอาหารที่มันสามารถทำให้ไขมันของเราอ่ะไม่สะสมดีขึ้น lean ขึ้นนั่นเอง แต่ขวัญอ่ะก็เริ่มไปแบบนี้ เริ่มจากการกิน healthy ค่อยๆ ปรับลิ้น ค่อยๆลดค่อยๆละ พอเริ่มเข้าฟิตเนสปุ๊บขวัญก็ไปกิน clean กิน clean ในที่นี้ขวัญกินผิดผิดแบบผิดมากหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากผอมกินผลไม้ดิอยากผอมกินสลัดดิอยากผอมกิน กิน carb น้อยๆกินโปรตีนเยอะๆสิสุดท้ายแล้ว ใช่ค่ะ กล้ามเนื้อขวัญแน่นมาก แล้วตัวก็บวมมากเช่นกัน น้ำหนักดีดขึ้นไปเกือบถึง50ทุกคน ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ออกกำลังกายยังไงวะน้ำหนักขึ้น ฉันเครียดมาก ก็เลยมานั่งทบทวนลำดับการทานอาหารใหม่ค่ะ ขวัญปรับใหม่ให้ healthy กับ clean มัน balance กัน มีความสุขมากขึ้น ใช้ไขมันที่ดี คือเริ่มปรับชีวิตอะสรุปทุกคนค่ะ ปัจจุบันนี้เกือบ 3 ปีแล้ว น้ำหนักจากเด้งเกือบ 50 เหลือ 44 แล้วเป็นอะไรที่แบบหุ่นเข้ารูปแล้วก็ lean มากแบบ eleven line ชัดมากๆ อันนี้คือไม่ได้ขิงนะบอกเลย ไม่ได้ขิงแต่ว่ามันเห็นผลจริง ๆ เห็นผลจนแบบตัวเองก็งงอะ่ะ คือขวัญนั่งถ่ายรูปตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเข้าฟิตเนสอะ่ะ แล้วก็เทียบ step 1 2 3 4 5 6 7 8 ปรากฏว่าทุกคนปึ้งขึ้นรูป โอ้โห มันเห็นความแตกต่างจริง ๆ จาก eleven line ที่ไม่ชัดอะจากเจ้าเนื้อเป็นคนผอมแต่แบบ ซ่อนรูปเอาไว้อะแล้วก็ไล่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 มา จนถึงปัจจุบันอะไม่คิดเหมือนกันว่าทุกวันนี้จะเป็นแบบนี้แล้วกินอิ่มทุกมื้อ ไม่เคยมีวันไหนโหย มันเป็นไปได้ยังไงถูกปะคราวนี้ค่ะทุกคนค่ะ เรามาเริ่มถึง การจัดลำดับการทานใหม่ของขวัญบ้าง ออกกำลังกายอะให้คิดเป็นแค่ 30%พอ คือช่วงหลังที่ขวัญเริ่มปรับตัวได้ขวัญออกกำลังกายอาทิตย์ประมาณ 3-4 ครั้ง ครั้งละประมาณ 1-2 ชั่วโมง จากเดิมที่ทุกวันแล้วก็โหมหนักมากๆ แล้วก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นแล้วกล้ามเนื้อมันถูกเอาไปใช้หมด มันก็ศูนย์ถูกไหมคะ การกินเนี่ยสำคัญมากๆ ขวัญจะปรับ balance ใหม่จากการที่กินคลีนจ๋าจะกินโปรตีนแบบโหจนตัวหนาตึกอ่ะ ขวัญปรับใหม่ให้มีความ healthy เข้าไปด้วย แล้วก็มาจบอยู่ตรงที่ว่าฉันกินแบบ carb ในปริมาณเท่านี้ที่พอดีในแต่ละวันไม่ได้มานั่งนับแคลว่าฉันเท่าไหร่กินให้อิ่มกินให้พอดีกินให้ร่างกายไม่โหยไปพร้อมกับการทำ IF ช่วงนั้นขวัญทำ IF อยู่ 16/8 ค่ะคือกิน8ชั่วโมงแล้วก็ fasting 16 ชั่วโมงขวัญก็จะเริ่มกินประมาณ10โมงจนถึง6โมงหลัง6โมงจะไม่กินละกินน้ำเปล่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเนี้ยทานอะไรที่มันมีความสุขอยากทานไก่ทอดได้ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันอยากทานของทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมันยัดเข้าไปเลยหนังไก่ทอดขวัญบอกเลยว่าเป็นโปรตีนที่ดีมากแต่ถ้าทอดในน้ำมันพังมากขวัญก็ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันถึงแม้จะใช้เวลาทอดเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เถอะชอบไงกินอย่างมีความสุข ก็กินโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแค่เนี้ย มันก็แบบเราก็รู้สึกว่า happy แล้วร่างกายเรามันดีกว่ามันได้นำไขมันคือใครวะ ไขมันคือใคร บอกทีถ้าเจอตัวนะ <laughs> ขวัญได้เอาไขมันมาใช้คือร่างกายของเราอ่ะขวัญจะบอกว่าผู้หญิงอ่ะเอาจริงๆแล้วมันลดยากกว่าผู้ชายอีกนะผู้ชายเขากินอะไรนิดหน่อยเขาบักแล้วเขาลีนแล้วเขาสวยเขามีกล้ามเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงเล่นกล้ามเยอะๆมันก็ไม่สวยไงขวัญไม่ได้อยากมีกล้ามเยอะๆนะแต่อยากให้ eleven line ตรงท้องเนี่ยมันชัดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไขมันขวัญจะละเลยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อผู้หญิงถ้าเรากินไขมันน้อยผิวพรรณเราแห้งเหี่ยวไม่สวยหน้าไม่เปล่งปลั่งไม่ได้ขวัญก็เลยเลือก balance ตรงนี้ว่าโอเคฉันกินไขมันที่ดีแทนฉันกิน เครื่องปรุงที่มีประโยชน์กินส่วนผสมที่มีประโยชน์แค่นี้เองทุกคนจุดง่ายๆเริ่มต้นที่แบบ mindset ของเราอะลองเปลี่ยนดูไม่อยากมีพุงล่างทำยังไงปรับฮอร์โมนใหม่ลองสมดุลลำดับการทานดูลองดูว่าเช้าฉันกินประมาณนี้ฉันกิน carb กินแป้งช่วงนี้บ่ายฉันลดฉันอะไรช่วงไหนอะไรยังไงคือค่อยๆลำดับการทานใหม่ลำไส้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเริ่มลำไส้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะตอนเช้าเนี่ยขวัญจะกินเป็นพวก coconut cider เพื่อปรับลำไส้ให้มันแบบ ขับถ่ายได้สะดวกแต่ก็จะมีช่วงที่ขวัญล้างลำไส้ด้วยนะเพื่อจะให้ระบบลำไส้ของเราอ่ะมันถ่ายได้เราไม่เอาพลังงานอื้อของวันนั้นอ่ะมาทบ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 ใช้ในทุกๆวันอ่ะคือกินเท่าไหร่ให้ใช้ให้หมดแล้วก็ให้ถ่ายออกไปให้หมดแบบนี้มากกว่าแต่หลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยบางทีหนูก็ถ่ายไปแล้วน้ำหนักหนูไม่เห็นลงเลยขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่ทานดีท็อกค่ะดีท็อกมันก็มีหลายอย่างทานมาตั้งแต่ดีท็อกที่มันแบบกินแล้วปวดท้องกินแล้วแบบโอ้โหเหมือนท้องเสียไม่ไหวอะไม่มีความสุขเลยอะจนมาเจอเจ้าตัวนี้อันนี้ขวัญบอกนะว่าขวัญไม่ได้ขายของขวัญทานเองจริงๆเริ่มทานมาแบบ2เดือนอะทุกคนเพื่อเป็นการปรับลำไส้ขวัญทานทุกคืนเป็นของเมดิลีนตัวเนี้ยคือทักไปถามได้เลยคือขวัญอะตอนแรกอะ ก็ไม่คิดว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงอะก็อยากลองเพราะเราก็ลองดีท็อกอยู่แล้วขวัญก็ศึกษาหลังซองของเขามันเป็นส่วนผสมที่ไม่ได้ผสมน้ำตาลเลยคือเราทานได้มันเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดจากนั้นปุ๊บพอเราทานเข้าไปเราก็ลุ้นแหละว่าคืนแรกอะมันจะเป็นยังไงสรุปไม่ปวดท้องปวดบิดอะไรเลยทุกคนถ่ายได้แบบสบายมากประมาณ 2-3 รอบคือแบบ สบายอะปกติกินดีท็อกถึงแม้จะเป็นแบบสุขภาพเลยอะก็ปวดบิดแบบไม่ไหวอะ อันนี้คือเรื่องจริงขวัญทำคอร์สนะคะเขาจะมีคอร์ส1เดือนคอร์ส2เดือน3เดือน90วันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขวัญทำคอร์ส2เดือนคือต้องการจะล้างทั้งแบบ ทั้งระบบไปเลย เพราะปกติที่เราถ่ายกันทุกวันอะที่จำเป็นที่ต้องถ่ายทุกวันอะเราถ่ายกันไปแค่ส่วนล่างของลำไส้ ข้างบน1กับ2ของเราของมันอะ เรายังล้างไม่สะอาด เราล้างแค่3เองอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรากินอันเนี้ยปีนึงทำสักประมาณ2ครั้งอะไรประมาณนี้ให้ร่างกายเราได้ล้างสิ่งสกปรกออกไปได้บ้าง เพราะว่าเรากินอะโอเค เราอาจจะไม่ได้กิน healthy จ๋าขนาดนั้น มันก็ต้องมีไขมันหรือว่าสิ่งสกปรก วิตามินขวัญเป็นสายวิตามินอยู่แล้ว ถึงจะเป็นวิตามินที่โอเคไม่ได้สังเคราะห์มา แต่เราก็ต้องดีท็อกล้างออกด้วยเพื่อให้ได้รับวิตามินใหม่ๆ พอเราดีท็อกดีทำอะไรที่ดี ผิวพรรณเราก็จะดีขึ้น หน้าตาเราก็จะดีขึ้น สิวที่ขึ้น บางทีมันอาจจะหายไปก็ได้ เมื่อเราลำดับลำไส้เราใหม่เนาะพุงที่แบบยื่นๆอ่ะมันก็จะหายไปด้วย เพราะว่าเราอ่ะลำดับการทานได้ดีขึ้น คราวนี้การดูดซับมันจะดีแล้ว พอลำไส้เราดี เราทานอะไรไปมันก็ดีต่อสุขภาพเราแล้ว แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มน้ำหนักเริ่มลงแล้วเริ่มกระชับขึ้นแล้ว เราอยากให้ร่างกายของเรา firm ฟิตมากขึ้น ก็ไปออกกำลังกายช่วย แค่นั้นเอง แต่อย่างตัวขวัญเองขวัญเริ่มต้นจากการออกกำลังกายก่อนไงแล้วก็ค่อยๆมาปรับเรื่องอาหารการกินพอเราเห็นผลที่มันแตกต่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะบางทีมันก็สวิงขึ้นไปมากกว่าเดิมบางทีมันก็ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาจุด balance ของตัวเองให้เจอ ทุกวันนี้ก็คือมีความสุขแหละ ฉันจะกินอะไรฉันก็มีความสุขกับการเลือกกินเลือกทานเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้มันคือหุ่นของตัวเอง ความสุขของตัวเอง เท่านั้นเองแล้วมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มี mindset ที่ดีขึ้น เป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้น ลองดูกันทุกคนค่ะไม่ยากเลยการลดน้ำหนักเนี่ยเนาะแต่ก่อนเนี่ยขวัญคิดว่ามันยากมากขวัญทำไม่ได้แน่นอน ขวัญก็ก้าวผ่านมันมาแล้วว่าเฮ้ยฉันทำได้ ฉันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้แล้วว่าฉันจริงๆขวัญไม่อยากบอกใครเลยนะว่าขวัญทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขวัญอยากลองกับตัวเองก่อน แต่พอวันหนึ่งขวัญมีเพื่อนสนิทคนนึงใช่ไหมขวัญก็ถามเขาว่าเออขวัญนะพร้อมที่จะแบบบอกคนอื่นได้หรือยังเพราะกูไม่อยากบอกใครเลยมึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมแต่พอวันหนึ่งขวัญทำได้แล้วขวัญก็รู้สึกว่าโอเค สิ่งที่ขวัญทำมาอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนอยู่ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ คือคลิปนี้มันเป็นคลิปเริ่มต้นที่ขวัญอยากจะมาแชร์บอกต่อทุกคนจริง ๆ ว่าเฮ้ยถ้าคิดจะลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อแล้วอ่ะ สิ่งแรกที่สำคัญเลยก็คือวินัยสองก็คือลำไส้เราต้องดี แค่นั้นเองอ่ะ อันมันคือจุดเริ่มต้นเลยขอใจมาก่อน ถ้าใจเรามาเราจะทำอะไรมันเริ่มง่ายแล้ว แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปอ่ะขวัญจะมาค่อยๆบอกในเรื่องของอาหารการกินที่ขวัญทาน ขวัญไม่สายขนมนะขวัญบอกก่อน แต่ขวัญก็แบบลีนได้ คือเราแค่ลำดับการทานให้ถูกแค่นั้นเอง ขอแค่โอเค มีวินัยกับตัวเอง ใจพร้อม กายพร้อมเราทำได้ค่ะ จัดไป แล้วเจอกันนะจ๊ะคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ